ทุกคนมีญาณแห่งการหยั่งรู้ มีเซนส์ มีลางสังหรณ์ มีสัมผัสพิเศษ การล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า การรู้จิตใจของผู้อื่น การสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง และเราได้ใช้สิ่งนี้ในชีวิตประจำวันอยู่เสมอ ไพ่ยิปซีมีความลึกลับและพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการทำนาย ล่วงรู้ได้ทั้งอดีต ปัจจุบันและอนาคต ฝึกฝนและพัฒนาญาณหยั่งรู้ผ่านไพ่ยิปซีด้วยตัวของคุณเอง สนใจเรียนไพ่ยิปซี คอร์สหนึ่ง หมอดูไม่ใช่หมอเดา เราเชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่บุญสัมพันธ์จะนำพาครูบามาพบศิษย์ ศิษย์มีครูกำลังจะเจอกับครูบาอาจารย์ เรียนรู้อย่างถูกต้องเพื่อพัฒนาญาณแห่งการหยั่งรู้ของคุณ